สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Mission to the World วันนี้เราจะมาพูดถึงไพ่อัศวินผู้พิชิต หรือไพ่ Chariot ไพ่หมายเลขเจ็ดเนาะเดี๋ยวเราไปฟังความหมายกันเลย ความหมายทั่วไป ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์การเดินทางต่อสู้ของวีรบุรุษ ความทะเยอทะยาน การตัดสินใจและพลังวัยหนุ่มสาว พลังและพรสวรรค์ของเขาหล่อหลอมให้พุ่งทะยานไปข้างหน้า ขับเคลื่อนโดยความปรารถนา ซึ่งถูกเผาไหม้จนประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเดินทางไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นคุณ ทดสอบว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และพิสูจน์ความหมายของคุณ ไพ่ The Chariot รู้ว่าอะไรคือเหตุผลในการเดินทาง ต่างจากไพ่ The Fool ซึ่งมีความเป็นปัจเจกเป็นตัวขับเคลื่อน และการทำนายหมายถึงการเดินทาง ซึ่งเป็นไปได้ทั้งทางจิตวิญญาณเพื่อค้นพบตนเอง หรือการเดินทางทั่วไปโดยใช้รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นทางไหน คุณอยู่ในตำแหน่งคนขับ และสร้างจุดหมายผ่านโชคชะตาของตัวเอง รถยนต์คันใหม่คือสิ่งที่เป็นไปได้ คุณอาจจะย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง หรืออพาร์ตเมนต์ในอาณาเขตเดียวกัน จิตวิญญาณ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณเนาะ คุณเริ่มออกเดินทางค้นหาตัวเอง เข้าร่วมเวิร์กช็อปต่างๆ คุณกำลังเริ่มเปิดจิตวิญญาณผ่านความฝัน หูทิพย์ ตาทิพย์ ค้นพบ คุณค้นพบเครื่องมือที่เหมาะในการเสริมสร้างความสามารถทางจิตวิญญาณ คำแนะนำ คุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายหากปฏิบัติอย่างมีจุดมุ่งหมายก็จบกันไปแล้วกับความหมายของไพ่ The Chariot หมายเลขเจ็ดเนาะ สำหรับส่วนตัวเลยมีความเวลาเปิดไพ่ใบนี้จะออกไปความกลัว เพราะว่ากลัวความเหนื่อยเนาะ แล้วก็แต่แต่แม่หมอจะบอกว่าให้แบบเป็นเรื่องของความสมดุล คือมันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้นะที่เรา แต่พอได้อ่านเนาะวันนี้เริ่มเข้าใจว่าเราอาจจะเป็นการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณก็ได้เพื่อค้นพบตนเองพอพูดถึงเรื่องนี้โคตรสบายใจ แต่ถ้าในทางในทางโลกก็คือ อาจจะต้องมีความเหนื่อยความหนักพอแค่พูดก็เหนื่อยแล้ว ใช่ แต่พอพูดถึงความหมายแบบไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ดีนะ มันจะทดสอบว่าคุณได้เรียนรู้อะไร พิสูจน์ความสามารถของคุณ มันก็ต้องมีความท้าทายอยู่ในนั้นเนาะ แล้วคำแนะนำก็คือ ก็ต้องมีเป้าหมาย อืมค่อนเป็นไพ่ที่ให้ความรู้สึกค่อนข้าง ยาก แต่มันคือเรื่องจริง คิดว่าแบบนี้เนาะ รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ค้นพบตัวเอง เสริมสร้างความสามารถทางด้านจิตวิญญาณ จริงๆถ้าเราไม่เจอความท้าทายก็อาจจะไม่เจอตัวเองก็ได้เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้กับความหมายไพ่หมายเลขเจ็ด ไพ่ The Chariot นะคะ เดี๋ยววันต่อไปจะเป็นไพ่หมายเลขแปด The Strength เนาะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบของตัวเองเนาะ ทำอะไรก็ได้ที่เราสบายใจ เป็นกำลังใจให้ตัวเองและทุกๆคนค่ะ